สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟนคลับทนายเพื่อประชาชนฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ด้วยนะครับความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ของน้าแต่ได้โพสต์คลิปวิดีโอนะครับซึ่งมีชื่อว่าฝากถึงนักข่าว มีข้อความดังนี้ครับ วันนี้ผมเพิ่งได้ดูข่าวแต่ก็เข้าใจในแง่มุมที่การนำเสนอข่าวก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่าการนำเสนอข่าวถ้าเราจะเอาไปคุยจริงๆน่ะก็นำเสนอข่าวตามความเป็นจริงครับ เราเอาคลิปวิดีโอลงไปในช่อง YouTube เขาก็เอาไปนำเสนอข่าวแล้วก็ขึ้น end credit ให้ก็คือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ คำว่าใครได้ประโยชน์ช่องทีวีก็ได้ประโยชน์1มีข่าวนำเสนอ มีสปอนเซอร์เข้าอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมาถ่ายในยุคนี้พศนี้มันง่ายนะครับ ง่ายคืออะไรก็นั่งโหลดคลิปมาตัดต่ออ่านข่าว ไม่ต้องมาตั้งกล้องสัมภาษณ์ มีคนถ่ายให้อยู่แล้วสบายสบายทุกวันนี้ลดต้นทุนนะครับ ลดต้นทุนจ้างผู้ช่วยช่างภาพตากล้องพิธีกรนักข่าวแค่โหลดคลิปออกไป ออกอากาศก็สบายสบาย คือต่อไปนะครับมันก็จะยากหน่อยนะครับใครที่จะมาเป็นนักข่าวทุกวันนี้มันมีโซเชียลขึ้นมา นักข่าวจะหางานลำบากหน่อย ทีนี้ประเด็นที่จะมาคุยนะครับมันก็มีข่าวมาผมก็จะตอบให้นะครับ แล้วก็ พูดให้ฟังมีประเด็นที่เขาพยายามหยิบยกขึ้นมาน้าแต่ออกมาจากพี่สาวนะครับ เขามองว่า คนเขาจะมองว่าน้าแต่น่ะได้ประโยชน์ แล้วย้ายมาอยู่ฝั่งนี้หรือเปล่า น้าแต่จะมาชี้แจงให้ฟังแล้วก็ ถ้ามีอะไรน่ะที่ผมพูดไป ก็เอามาแย้งนะ เอามาแย้งได้เลยหนึ่ง ผมอยู่ กับผู้สูญเสีย เขาอยู่กับพี่ หวังผลประโยชน์ไหม ผมไม่เรียกหวังผลประโยชน์ ผลประโยชน์อะไร ตั้งแต่เกิดเรื่องมาน่ะผมได้ประโยชน์อะไรไหม ผมได้อะไรล่ะ เงินสักบาทอยู่ในกระเป๋ายังไม่มีเลย ขายปลาก็ยังยืม อธิบายไปแล้วนะครับ ไม่รู้กี่เรื่องกี่ครั้ง ที่มีตังผมก็ยืมเพราะว่าผมไม่มี ก็มีประเด็นหนึ่งถามว่า ช่วยอะไรไหม ผมหวังอะไรไหม ผมไม่ได้หวังนะครับ ไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรเลย แต่เหตุผลว่าทำไมต้องออกมา ทำไม ตอบแบบรักษาน้ำใจกันนะครับ ผมจะตอบให้ก็คือเขาอยู่ได้แล้ว สามารถขายของออนไลน์ได้ รับออเดอร์ได้ รู้ว่าจะไปรับของที่ไหน เอาไปส่งที่ไหน เช็คออเดอร์ยังไง เขาอยู่ได้แล้ว น้าแตก็ไม่จำเป็นต้องเข้าไปช่วยเพราะ ว่าเขาอยู่ได้แล้วแต่ถามว่าแต่ก่อนล่ะ ใครเป็นคนสอน ให้ขายออนไลน์ โทรศัพท์เครื่องแรกที่ใช้ขายของเป็นโทรศัพท์ของใครก็เป็นโทรศัพท์ของน้าแต่ จากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ หลายผู้วิแคะ คดีน้องชมพู่นั้น พุ่งไปที่เหตุจูงใจในการก่อเหตุ ซึ่งการพูดลอยๆว่าอะไรคือเหตุจูงใจให้ชัยพล วงเล็บตามสถานภาพผู้ต้องหาลงมือกระทำนั้น ต้องตีความตามข้อกล่าวหา ซึ่งตอนนี้คือเจตนาฆ่า ทุกคนเลยถามหาว่า ชัยพลมีเหตุอันใดหรือ ที่จะสังหารเด็ก ดิฉันคิดต่างจากคนอื่นๆ ต่างตรงไหน ตรงที่เหตุจูงใจที่อีฉันคิดว่า ทางผู้กล่าวหาจะต้องแจงนั้น ไม่ใช่ใน action สังหารเด็ก แต่เป็นแง่ของ อะไรเป็นเหตุจูงใจ ที่ทำให้ชัยพล ผู้กลับจากหยอดกรดในสวนยางบนเขาแล้วรีบลงมาอาบน้ำแต่งตัวเตรียมจะไปรับพระตามนัด ดอดดุ่ม ตัดสวนยางไปอุ้มเด็ก แล้วไปซ่อนรอจังหวะกลับจากรับพระ ถึงค่อยเอาไปทิ้งให้ตายบนเขา นี่ต่างหากที่อีฉันคิดว่าผู้กล่าวหาต้องตอบ ไม่ใช่ว่า ทำไมถึงฆ่าชมพู่เพราะทางผู้กล่าวหาจะเดินคดี ไปในทางพลั้งมือทำร้าย แล้วกลัวความผิด กลัวเด็กรอดมาเปิดโปงว่าลุงทำ จึงเอาไปทิ้งให้ตายบนเขา ดิฉันคิดว่าทางผู้กล่าวหาจะเดินคดีไปในแบบนี้ เพราะ หาปมสังหารจะไม่ได้ แต่ก็อีกนั่นแหละ คงต้องตอบให้ได้ว่าทำไมชัยพล จะไปรับพระอยู่แล้ว มีอะไรดลใจ ให้ดอดเดินดุ่มๆตัดสวนยางไปอุ้มเด็กได้ พอดีในจังหวะที่พี่สาวเพลินกับติ๊กต็อก ส่วนเรื่องของยายแตน ในเมื่อข้อหาเกี่ยวกับศพ ดังนั้น หากจะหาว่ายายแตนไปยุ่งเกี่ยว กับการอำพรางศพ สันนิษฐานตามผลชันสูตรว่า ชมพู่กลายเป็นศพวันที่ 12 ตอนบ่ายแก่ๆ วันที่ 13 ตอนบ่ายแก่ๆดังนั้น ก็ต้องไปพิสูจน์ให้ได้ หลังจาก 12 ตอนบ่ายแก่ๆไปแล้ว ก่อนพบศพยายแตนขึ้นเขา หน้าที่พิสูจน์เป็นของคนกล่าวหานะคะ สำหรับภาพประกอบจะเบิกเนตรพวกที่คิดว่า นายแม่เอาน้ำเกลือล้างศพลูกจนไม่มีคราบอะไร สะเอาหมดจด เปลี่ยนกางเกงใหม่จนตรวจไม่เจออะไร และคิดว่าขนที่ถูกพูดถึงตอนนี้เพิ่งพบใหม่ทำให้มีพิรุธลองดูนะคะว่าทางพถ.พูดถึงอย่างไรตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีก่อน ซึ่งข้อความดังกล่าวนะครับในรูปภาพที่ผู้โพสต์มีการแนบมานะครับ มีข้อความว่ากางเกงน้องชมพู่ที่มีคราบ ตอนต้นพิสูจน์หลักฐาน ดีใจว่าน่าจะเป็น DNA คนทำแต่เปล่าครับกลายเป็นสารคัดหลั่งของน้องชมพู่ 17 มิถุนายน 63 พลตำรวจเอกอชิรวิทย์ สุพรรณเภสัช อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และอดีตคณะกรรมการข้าราชการตำรวจกล่าวว่ากางเกงน้องชมพู่ที่มีคราบตอนต้นพิสูจน์หลักฐานดีใจว่าน่าจะเป็น DNA คนทำแต่เปล่ากลายเป็นสารคัดหลั่งของน้องชมพู่ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ อาจจะมีข่าวใหญ่ก่อนถึง 22 พฤศจิกายน ตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมมีข่าวดีของลุงกับป้าเสมอมา สำนวนอ่อนได้ผ่านถึงศาล เดิมทีสำนวนนี้อัยการไม่ให้ผ่าน ต่อมาท่านแนะนำว่า วิธีให้พนักงานสอบสวนเขียนลงไปให้ลุงฆ่าคนตายโดยเจตนา กับให้ป้าเป็นผู้ต้องหาร่วม ทั้งสองเรื่องตำรวจพยายามทำมา 15 เดือนก็ไม่สำเร็จ จริงอยู่ที่อัยการแนะนำการเขียนสำนวนได้ดี แต่อัยการไม่ได้เก่งกว่าตำรวจในการหาหลักฐานเพราะไม่ใช่หน้าที่ ดังนั้นจึงเป็น แค่คำแนะนำ สำนวนที่อ่อนอยู่แล้วก็คงเหมือนเดิม เพียงแต่ทำให้มี ค่าเพียงพอยื่นต่อศาลได้ ถือว่าผ่านงานพ้นตัว ยังเหลือเวลาอีก 65 วันก่อนถึงศาล นัดลุงป้าวันที่ 22 พฤศจิกายน มีเวลาเพียงพอที่อาจจะมีข่าวใหญ่เกิดขึ้นหลายเรื่อง ซึ่งเป็นผลดีต่อลุง เชื่อว่า FC ลุงต่างก็มุ่งหวังให้เกิดขึ้น ผมเองคิดไปเช่นนั้น แต่คงเขียนตรงไม่ได้เช่น 1. คนเก่าไป 2. คนใหม่มา 3. คนค้าสิ่งผิดกฎหมาย 4. คนไม่ดีตัวจริงที่ทำให้เด็กเสียชีวิตพร้อมคนร่วมมือถูกจับกุม 5. ลุงป้าบริสุทธิ์เช่นเดิม ขณะนี้ลุงพลป้าแต๋นเจริญ รุ่งเรือง ล่วงหน้าไปไกล กลายเป็นเจ้าของบริษัท TP Skin จากบุญความดีที่ควรได้รับ ต่อจากวันนี้ไป จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามา อาจมีข่าวใหญ่ 5 ข้อนั้นก็ได้ สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ